โอ้โหมันชันมากเลยทุกคน ผมลดเกียร์ก่อนนะ โอเค ไป ขึ้นไปให้ได้ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วท้ายปัดด้วยโอ้โห โห โหท้ายปัดหน่อยนึง โหผมไม่ยืนแล้วผมเมื่อย <laughs> ผมไม่ยืนแล้วผมเมื่อย โอเคไปไหนต่อ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป อ่ะ เข้าโค้งด้วยเอา อ่ะ โอ้ โอเคโอเคโอเค รอดรอดรอดนั่นไงผมเห็นแล้วข้างหน้าผาสโตกอยู่ข้างหน้าขาลงนี่คือแบบผมว่านะผมต้องเสียวแน่เลย รถก็ไม่ใช่ออฟโรดแล้วก็ยัง ยังยังมาอีก เออผมว่ารถเก๋งอาจจะลำบากนิดนึง อาจจะต้องเป็นแบบซูบารุอะไรอย่างเงี้ย ซูบารุแล้วก็เอา X Mode ขึ้นมา ไอ้โค้งเมื่อกี้น่ากลัว คือ มันเป็นหินคลุกอ่ะหินคลุกที่เขาเอามาปูอะครับเอามาถมแล้วมันไม่ค่อยยึดเกาะ มัน ล้อมันสามารถที่จะปั่นฟรีได้อะฮะมันไม่ได้ยึดเกาะแบบดินอย่างเงี้ย เออ อันนี้ผมว่าผมว่าน่าจะถึงละ ผมว่าผมน่าจะถึงละ ผมจะถึงแล้ว มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ครับโอ้ โอ้ผู้พิชิตผาสโตก สุดยอดไปเลยเรา สุดยอดไปเลยขับวนรอบหนึ่งที ขับวนรอบให้เพื่อนๆดูวิวข้างหลังหนึ่งที นะ เออ สุดยอดไปเลยครับทุกคน สองรอบแล้ว เมื่อยหรือยัง เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ ฮึบ ผมคาเกียร์หนึ่งไว้ดีกว่า ถึงแล้วครับเพื่อนๆข้างหลังผาสโตกคือ ตรงนั้นน่าจะเป็นสกายวอล์ก เป็นสกายวอล์กแล้วก็ มีวิวต่างๆมีข้างบนเป็นแท่นสำหรับ ให้ขึ้นไปยืนถ่ายรูป อะไรอีก มีกองไฟจริงๆมากางเต็นท์ได้นะตรงนี้ครับมีห้องน้ำด้วย เออมากางเต็นท์ได้ ก็จะหนาวๆหนึ่งหนาวๆนิดนึง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน